สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาสีธรรมดาดีกว่า สวัสดีครับผม เหงา เฮ้ยเน็ตสี่ เน็ต สี่จี ถ่ายทอดสดได้นะฮะ ดีครับ คืนนี้ว่าจะไม่ได้ stream นะครับ ก็เลย กดถ่ายทอดสด สวัสดีครับ สมทวย เอ๊ะ ข้อความมันหายเร็วทักไม่ทันเลยนะครับ ทำไมเป็นบ้านไม้เดี๋ยวหมุนให้ดูป่ะ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะแป๊บหนึ่ง หมุนกล้องยังไงอะ อันนี้ก็รื้อไม้ออก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ ดูบรรยากาศรอบๆ สวัสดีครับ กฤษณะนะครับผม นี่ กำลังทำอยู่ เหลือเยอะไหมเหรอ เยอะอยู่นะ นี่ครับ ก็ รอทำห้อง stream ด้วยนะครับ อ่าอยู่ซอยรัชดาสามหกครับผมอยู่ใกล้ๆกับร้านที่เปิดนี่แหละครับ นี่ร่มรื่นไหมเอ่ย อีปะ เออ อีปะ อันนี้เห็นฉากหลัง นะครับ ร้านจะเปิดเมื่อไหร่ต้องแล้วแต่รัฐบาลนะครับ หน้าสดด้วยเป็นไง อันนี้ตัวบ้านกำลังรื้ออยู่นะฮะ รีวิวห้องชั่ว <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว น่าจะได้สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งครับ เออ ก็ ราคาก็ เกือบเกือบเจ็ดล้านนะครับ แต่ว่าพ่อซื้อให้นะครับ ไม่ได้ซื้อเอง นะ ไม่ได้ซื้อเอง เดี๋ยวจะเปิดนี่ให้ดู ห้อง stream จะอยู่ตรงนี้ นี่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 ห้องนี้ แต่ว่ายังไม่ได้กั้นนะ ยังไม่ได้กั้น เดี๋ยวต้องรอเข้าไปด้านในนี้ก่อน อืม ทำให้ใครอยู่อยู่เองดิครับ ทำให้ใครอยู่ อยู่เองเพราะปกติก็อยู่เอ่อห้องเป็นที่ร้านนะครับ พูดคุยเรื่องเกมได้นะ นั่งเหงาเหงาไม่มีอะไรทำนะครับ เพิ่งเคยกดไลฟ์สด พอดีตอนแรกว่าจะอัดวิดีโอแล้วแต่ว่าไอ้ไม้ไม้ ไม้อะไรวะ ไม้ ที่มันเอาไว้ถือโทรศัพท์อะมันยังไม่มาส่ง ถามเรื่องเกมได้นะ ช่างมาช่างมา หมุนกล้องก่อน เออกิมบอลกิมบอลนั่นแหละมันยังไม่มาส่ง พร้อมกับไมค์ไมโครโฟนที่มันติดกับไอ้นี่มันก็ยังไม่มาส่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้นะครับก็จะขยายประตูออกมาถึงแถบนี้ ถึงขอบเสาตรงนี้ นี่ ไปตรงนี้ แล้วก็สุดนี้ตรงนี้ลงมาตรงนี้ เห็นไหม ประตูจะใหญ่กว่านี้นะครับ ก็ทำเหมือน เหมือนบ้านสมัยใหม่นั่นแหละแต่ว่ามันทำยากนิดนึงช่างเก่งด้วย เออ ช่างทำงานสวยอยู่ฮะ เราดูห้อง stream ได้ได้ห้อง stream ก็จะมีพวกของเอ่อ สะสมเกี่ยวกับ Summoner War อะไรอย่างเงี้ยจะมาได้โชว์สักทีนะครับ โดยปกติแล้วก็ไม่ มันไม่มีที่ไว้อะที่ stream มันนั้นมันเล็กอืม มีหลังบ้านไหมมีนะแต่มันมืดอยู่ครับผมเดี๋ยว รอเสร็จกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ทั้งหมดเหรอครับช่างบอกว่า ประมาณสองเดือนครึ่งวันเกิดพี่พอดีฮะสิบกรกฎาคม ไม่ได้มานานเลยสวัสดีฟอร์จูนไปไหนมาครับผมมีห้องเชือดไหม <laughs> มีสิเฮ้ยไม่มี สวัสดีคุกกี้ครับ เข้ามาดูนึกว่าเปลี่ยนแนวเป็นไลฟ์อย่างอื่น <laughs> เสียงดังนิดนึงนะเสียงดังนิดนึงนะเขากำลังตัดอยู่ นี่ เขาตัดเหล็กนะครับ ก็มาคุยเล่นบ้างนะครับคืนนี้อาจจะไม่ได้ stream เกมนะเพราะว่าเพื่อนๆไปสังเกตดูดิผม stream ถี่ๆทุกวันแล้วยอดวิวมันน้อยนะครับยอดวิวมันจะตกลงเรื่อยๆผมไม่แน่ใจว่าระบบ YouTube หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองงด stream ดูสักคืนหนึ่ง อืม อ่างด stream คืนนึงแต่ว่าผมอาจจะไป stream เอ่ออีกวันหนึ่งตอนช่วงหัวค่ำนะครับ เพราะว่าอาจจะ stream หัวค่ำถึงถึงสองรอบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย stream ยาวไปเลยอีกทีอืม ที่ตัดเหล็กจะช่วยตัดใจได้ไหมครับเฮ้ยไม่แน่นะ ลองดูดิ <laughs> อื อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสวน สวนข้างบ้านนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่นี่ สวัสดีครับอภิสิทธิ์ เสียงพี่ชัดเจนไหม ก็จะมีสถานที่หน่อย เออ ก็เนี่ยครับ วันวันหนึ่งก็มานั่งแล้วก็กลับบ้านนอน แล้วก็อาบน้ำ stream อืม หรือว่าคืนนี้จะ stream ดี ถามหน่อย หรือว่าคืนนี้จะ stream ดีครับผม ถือไปแม่งก็ใกล้ใกล้ก็น่าอ้วนอีก ทำสวนได้พอดีเลย ใช่ครับผมก็ ก็อาจจะทำเป็นโล่งๆ โล่งๆอะนะฮะ เป็นหญ้าเทียมอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่มีเวลาดูแลเท่าไหร่ อืม ร้านเก่าหรือร้านใหม่ครับพี่ อัน อันนี้เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านนะครับ บ้านผมนี่แหละกำลังรีโนเวทอยู่ stream คืนนี้เลยเหรอ แต่ผมไม่แน่ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมยอดวิวมัน มันตก ตกเกินครึ่งด้วย แต่คนดูสดอ่ะยังเยอะนะ ห้าร้อย หกร้อย ก็โอเคแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูว่ากำลัง เอ่อ เขากำลังจับระดับที่จะทำปูพื้น พื้นเป็นพื้น เอ่อ เป็นพื้นไอ้นี่ เดี๋ยวเอาให้ดู เขาเรียกว่าพื้นอะไรนะ สมาร์ทบอร์ดนะครับ ที่มันไม่มีส่วนผสมของไม้นี่ มันจะเป็นสมาร์ทบอร์ด ยี่สิบ มิล ตัวนี้ ยี่สิบ มิล แผ่นหนึ่งหนัก แปดสิบห้า โลนะฮะเนี่ย เนี่ย เคาะยังไม่ดังเลยนะฮะ เดี๋ยวให้เทียบอันนี้แผ่น แปด มิล อืม อันนี้แผ่น แปด มิล ที่เอามาทำผนัง เห็นไหม มันจะมีความ ความหนา แต่ว่าจะเลือกส่วนผสมที่มันไม่มีส่วนผสมของไม้ เป็นเพราะ stream เออ หรือเป็นเพราะ stream ผมหลุดวะ อืม อ๋อ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปอยู่แล้วนะครับ ตอนเสร็จ อันนี้ก็จะถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เอาไว้แทรกในคลิปที่เราจะทำว่าตอนเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้ เออ ต่อมามันเป็นแบบนี้ จริงๆถ้าเอารูปขึ้นให้ได้เนี่ย ถ้าเป็นแบบ stream ที่บ้านเนี่ย เราจะเอารูปขึ้นให้ดูได้ แต่ว่า เออ มันยังให้ดูไม่ได้นะครับ ห้อง stream ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ แต่มันเข้าไม่ได้ เขาไม่ได้ เขาตัดไฟแล้ว ที่ต่ำกว่า ห้าพัน ลงไม่ถึงที่ปกติแล้วเนี่ย ห้าพัน เนี่ยคือวันเดียวก็ถึงแล้วครับ อืม ต้องเปลี่ยนเวลา stream เหรอ ไม่ไม่ เวลา stream อะปกติ แต่ว่า เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า ยอดวิวย้อนหลังมากกว่า เหมือนมันไม่ มันไม่ไปเด้งหน้า feed มันไม่เด้ง มันไม่เด้งมากกว่า อืม นะครับ เออ ไลฟ์สดแบบนี้ก็ดีนะ เดี๋ยววันหลังผมออกไปไหนผมจะไลฟ์สดให้ดูไหม ว่าเออพี่อยู่ไหนทำอะไรอยู่ตอนนี้อะไรอย่างงี้ คืนนี้ stream ไหม ดีไหม ดีนะ ผมว่าง่ายดี อ้าย สดชื่นพร้อมกลิ่นขี้แมวตอนนี้ เลือกวัสดุหมดเองครับผมซื้อเองนะฮะ น่าดูเพลียๆ อ๋อไม่ครับผมไม่ไม่เพลียนะฮะ หวัดดีต้อมจ้า สงสัยคนไปดูบอลเออ ฮัลโหล เอสเควสติดลเอสเควสติดล <laughs> อ่านถูกปะ เออ นะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์นะครับ นี่นั่งรอเพื่อนอยู่เพื่อน ไปซื้อน้ำไปซื้อนานจัง คนดูบอลก็มีส่วนนะ ก็มีส่วนแต่ผมไม่ได้มีปัญหากับคนดูสดนะ ผมหมายถึงว่ายอดวิวย้อนหลังทำไมมันถึงตก ผมไม่เข้าใจเฉยๆ หรือว่าเพราะผม stream ติดต่อกันก็ไม่รู้ สวัสดีเดียวคุงครับผม สวัสดี ซี ที เอ็น นะจ๊ะ ดีจ้าเหมือนบล็อกโอเค ก็พยายามจะทำอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้แยก channel หรอกนะ ก็ลงในนี้เลย ใครจะว่าต้องแยกยังไงก็ไม่รู้ ผมทำอันนี้แหละ ผมคิดว่าถ้าคนชื่นชอบ เขาก็น่าจะ ดูได้ อืม นะครับ น่าจะดูได้ มีมอนใหม่มา จริงเหรอ ไม่ได้เล่นเกมเลยครับ ไม่ได้เอา iPad มาด้วย ถือมาแต่โทรศัพท์เครื่องเดียว อืม นี่เขากำลังกำลังวางเอ่อเชื่อมไอ้นี่ไว้ เขาเรียกว่าเชื่อมอะไรนะ เห็นปะ เขากำลังจะเชื่อมนะครับ ใครสนใจรีโนเวทบ้านติดต่อได้นะครับผมนะแต่รอบ้านผมเสร็จก่อนนะ <laughs> เขารับงานแบบ ต่อเติมนะฮะ Summoner War เดี๋ยวถ้า คืนนี้ก็ได้ตอนแรกว่าจะงด แต่เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะให้ stream มันไม่หลุดแล้วกัน อืม เฮ้ยมอนใหม่มาจริงเหรอ จริงป่ะ เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ สวัสดีครับบัว อ่านว่าบัวใช่ไหม ดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทั้งเกือบร้อยท่านด้วยนะฮะ ก็ จินมืดไปกับทีมแบบไหน จินมืดอ่ะ มันเก่งด้วยตัวของมันแหละนะครับ ขอให้ฝั่งตรงข้ามไม่มีปีก ไม่มีออไฟ ไม่มีเงือกน้ำ มันก็เล่นได้หมด แต่ไปกับตัวลบบัฟดีที่สุดนะครับ ดีที่สุด อืม ขอบตาดำเลยอ่ะ สิวขึ้นเต็มไปหมดแล้วเนี่ย เอาจริงนะ เพราะว่าเราใส่แมสไง เนี่ย ใส่แมสอยู่ตลอดนะครับ อารมณ์วางพิษหรือระเบิด <laughs> อารมณ์เหรอ อารมณ์ อารมณ์วางพิษ อยากได้สิ มอนใหม่มาจริงป่ะ เอา เอาจริงๆดิจะได้กดเข้าไปดู มันจะมาไวอะไรขนาดนั้น จริงเหรอใส่หมวกมีสมุดเหรอ โมเปล่าโมเปล่า จริงไหมเนี่ย เอาจริงอย่าอำดิ จริงเหรอ เฮ้ยคอมทูอันนี่ขยันออกแพ็คนะ เอาจริง โอ้ยลง โอ้ยยังไม่ค่อยอยากเติมตังค์เลย หน้าเหมือนใน stream ไหมหน้าเหมือนใน stream ปะ อันนี้คือหน้าสดๆเลยนะไม่มีไฟส่อง สวัสดีครับเจวกี้ เออใส่แมสเนี่ยสิวขึ้นนะครับ อ๋อมาเป็นคลิปเหรอยังยังไม่รู้ skill ใช่ไหม อืม กล้องนี้มันชัดกว่าเพราะแสงได้มั้งโอเค YouTube Facebook เออโปรแกรมผมมันพังอะครับผมมันมัน stream คู่ไม่ได้ ลองมาใน stream ขอบคุณมากครับผม <laughs> อยากพีพีกับพีเอฟก็มาดิครับมาดิมาเข้าเกมเลยเนี่ย จริงๆใน stream มันจะอยู่มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ เราเราจะเห็นหน้าแบบองศาแบบนี้ใน stream กล้องมันจะกดลงมาหาใช่ป่ะจะนั่งอยู่ประมาณนี้เราจะเห็นประมาณนี้แต่ในเนี้ยมันจะเห็นได้แบบทุกมุมไงทุกมุมแบบว่าเราอยากขยับตรงไหนเราเมื่อยเราอยากจะเปลี่ยน เอออะไรก็ได้มีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนะครับอืม เดี๋ยวรอไมค์มาก่อน เสียงน่าจะโอเคกว่านี้นะฮะ คนดูเกือบร้อยนะครับขอบคุณนะครับผมขนาดไม่ได้มา stream เกมยังเข้ามาคุยกัน มีอะไรถามไหมเมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยแล้ว อยากดูตรงไหนเปล่าเดี๋ยวพาวนดู ไปดูข้างบนไหมไปดูข้างบนไหมไปดูข้างบนปะเออพี่อย่าเพิ่งออกแป๊บนึงขอผมเดินแป๊บนึง เดี๋ยวพาไปดูข้างบน เออมันไม่ได้เป็นร้านนะครับเป็นบ้านนะฮะอันนี้เดี๋ยวบันไดก็จะ ขยายออก ไปทางนี้นะครับขยายออกไปอีกนะครับ ระวังตกบันได <laughs> นี่ครับผมก็ อันนี้จะเป็นห้องนอนของเรานะฮะ กำลังจับ องศาอยู่ อืม รู้สึกสำนึกว่ากิจกรรมเยอะใช่ครับผม อันนี้ก็เป็นที่เวลาเราเครียดหัวร้อนนะเราจะมาตะโกนเหินฟ้าตรงนี้ได้ นะครับว่า <laughs> ว่าเราจะ หัวร้อนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง อีกห้องหนึ่งตรงนี้ นะครับ อืม มันเดินไปไม่ได้เดินไม่ได้จะให้ดูบรรยากาศจากข้างบนนู้น นะครับ ตรงนี้อยู่ ซอยรัชดาสามสิบหก อืม รัชดาสามสิบหกไปนั่งล่างก่อนนะครับ ร้อนกลับไปที่เดิมก่อนเดี๋ยวให้ไปดู ให้ดูส่วนอื่น เออเราต้องตะโกนตอนหัวร้อนสิ อุ้ยโอ้ยหัวโขกบันได อันนี้ก็น้ำรั่วนะฮะน้ำรั่ว ยังไม่ได้แก้นะครับน้ำก็จะรั่วรั่วหน่อย ส่วนนี้จะเป็นห้อง stream นะครับ จะกั้นตรงเสานี้เห็นแนวไหม เออ เสานี้นะครับเสานี้มา กั้นมาสุดนี้เลยนะครับแล้วก็จะปิด ประตูนี้ออก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นห้องทำงานของเราอยู่ในส่วนนี้ มุมนี้ก็จะเป็น ตู้เย็นนะครับแล้วก็ชั้นครัว แต่ว่าจะไม่ทำครัวข้างในนะครับเราก็จะทำครัวตรงนี้ มันมีอีกนะฮะบ้านไม่ไม่ไม่ได้ตื้นนะฮะ ลึกมากนี่ นี่ก็จะเป็นเอ่อ ทำครัวตรงนี้นะฮะ ออกไปตากผ้าได้ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมก็จะมีพื้นที่ด้านหลังโอ้ลาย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  นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนซักล้างครับผมยังไม่เสร็จนะฮะ ก็ เป็นเครื่องซักผ้า ตากผ้า แล้วตรงนี้เราก็จะเปิดประตูออกไปข้างนอกได้เราก็ จะเลี้ยงหมาอยู่บริเวณนี้นี่บริเวณนี้ นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปนั่งที่เดิมก่อนเจ็บหัวละแม่งหัวโขกบันได แป๊บนึงครับพี่ เขายังไม่ได้ <laughs> โอ้ยเจ็บหัว เขายังไม่ได้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เขายังไม่ได้ ขยับให้ โอ้โคตรเจ็บเลย เปิดสกอร์เลยมอนมาแล้วเหรอครับ มอนมาแล้วเหรอ น่าจะยังนะ ใช่ป่ะ น่าจะยังอืม บ้านรวมๆก็ประมาณนี้แหละครับก็ เนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับอยู่ ซอยเสใหญ่นี่แหละอยู่ใกล้ๆร้านนี่แหละนะครับ แต่บรรยากาศมันอาจจะเหมือนต่างจังหวัดใช่ป่ะ มีห้องใต้ดินไม่มี สวัสดีพี่หนึ่งครับผม อ๋อโอเคครับเจ้าบอกกี้ วิดีโอมันใหม่ยังไม่เห็นเลย ลองไปดูในเพจไหมอ่ะ อืม มันเปิด มันจะสไลด์ไปดูไม่ได้ กลัวมันหลุด อืม กลัวมันหลุดนะครับ บ้านใหญ่มาก ก็โอเคอยู่นะ ใหญ่อยู่ครับผมก็มีพื้นที่ตรงนี้ด้วย มีข้างๆด้วยเห็นไหม ข้างๆ อันนี้พื้นที่ที่ยังไม่ไม่ได้ทำอะไรนะครับ จะเป็นตัวบ้าน ชึบ ก็ stream ก็ได้คืนนี้ตอนแรกว่าจะไม่ stream อืม ช่วยกันดูแล้วกันนะครับ YouTube แนว Summoner Asia โอเค ทำเสร็จน่าจะสวยครับ สวัสดีครับปวรวิทย์สวัสดีดีโดครับผม บ้านบ้านบ้านผมเองนะฮะ อ๋อ งั้นก็ลองไปดูช่อง Summoner War Asia ก่อนไหมลองออกไปดูสิ มาเปล่า ใช่ไหม ออกไปดูแล้วมาพิมพ์บอกด้วยเร็ว เดี๋ยวรอ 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 หาที่ตั้งได้ไหมเนี่ย ขี้เกียจถือ มีอะไรตั้งได้บ้างวะไม่ได้เอาที่ตั้งมาด้วย โปรเจกต์ก็ไม่น่าจะเกินสามเดือนครับ เต็มที่น่าจะสามเดือน มีมอนใหม่มาจริงใช่ไหม เออ ตาคล้ำแล้ว <laughs> ใช่ใช่ก็นอนน้อยนะฮะ อืม มาจ้า โอเค วาไฟเซนรูนอะไร อาร์ ที เอ ก็เป็นพวก speed คีแดมเลือด อะไรอย่างเงี้ย มีเลือดสักสองหมื่นนะครับ renovate บ้านใช่ครับ ผมไปติดตามได้ในเฟซนะฮะ ก็จะอัพรูปลงทุกวันจนกว่าจะเสร็จนะครับ อืม นี่เขาก็กำลัง เอ่อ อันนี้เขากำลัง อันนี้เขากำลังออก เห็นไหม เพื่อรับแผ่นพื้น แผ่นพื้นมันหนักนะครับ แผ่นหนึ่งมันแปดสิบกว่าโลนะครับ ต้องทำให้แข็งแรงนิดนึง ใน ในส่วนนี้นะฮะ เมื่อคืนลบไปห้าสิบแต้มนะครับเพื่อนๆ คืนนี้ก็อาจจะตีแบบ โอ้ย กว่าจะขึ้นไปพันเก้าอีกนะครับ ผมพยายามจะให้ไล่ขึ้นไปท็อปสี่ห้าสิบให้ทันนะ ก็ขอเวลาหน่อยเพราะว่าบางทีมัน จังหวะ ถ้าจังหวะมันได้ สองสามวันมันก็ขึ้นทันแล้ว แต่บางจังหวะ ดวงมันไม่ได้ด้วย แล้วก็เราเล่นไม่ดีด้วย ประกอบประกอบกันเนี่ยมันจะลบเยอะนะครับ มันต้องอาศัย เอ่อ หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวขอยืดขาหน่อย เมื่อยละ เอ้ย นั่งเอียงๆคุยดีกว่า ผมก็อยากไป เอส ดับเบิลยู ซี อ่ะ ก็อยากไป มีมอนใหม่เข้าก็เดี๋ยวคืนนี้ คืนนี้คุยกันละกัน อืม คือดวงมันจะว่าดวงแม่งไม่ดี เมื่อวานถ้าฝืนเล่นต่อ ผมไปเล่นต่อนอก stream แม่งก็เหมือนเดิม โดนเหมือนเดิม เหมือน เหมือนเวลาผม win rate แม่งเยอะๆเยอะๆชนะเยอะๆเยอะๆใช่ป่ะ สองสามวันอะ เออ แล้วก็ มันเหมือนกับมันมันมันบังคับให้เราลบอะ สวัสดีภูมิครับผม มันเหมือนกับมันบังคับให้เราลบแล้วเราเล่นยังไงมันก็ไม่เพิ่มอะนะ ก็ต้องยอมนะครับ แต่วันที่เพิ่มมันก็มี วันที่เพิ่มมันก็มี ไม่ใช่มันไม่มี อืม เราพยายามแก้ เดี๋ยวไปนั่ง ไปนั่งตรงนู้นหน่อย เสียงเคาะจะได้ไม่เข้าเนาะ ที่กว้างมากใช่ครับผม นี่มานั่งกันตรง ข้างนอกหน่อยนะฮะ แต่แสงมันก็จะไม่เหมือนเมื่อกี้นะ ตัวใหม่เล่นแร่แปรธาตุหรอ ไม่รู้เหมือนกันสิ อืม เดี๋ยวลองดู ไม่จริงให้แสงโอเคนะครับ ดีอยู่นะฮะ ทีม Summoner War ในรูปแบบใหม่นะฮะ นี่นี่ กำลังทำครับผม อืม อยากเห็นตอนเสร็จ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวได้ดูเป็นคลิปแน่นอนครับผม เพราะว่า จริงๆก็ว่าจะอัดวันนี้แหละนะครับ คิดว่ามันจะมาส่งทัน ก็จะเริ่มอัดตั้งแต่วันนี้ แล้วก็จะกลับไปตัดต่อ แต่ว่ามันไม่ทัน อ่ะ เขาเงียบแล้ว ตรงนี้ร้อนนะครับ ตรงนี้ร้อนนั่งข้างในดีกว่า ข้างในผมเปิดพัดลมนะฮะ รู้ว่าขับ ขับรถอะไรมา นี่ครับผม Honda Scoopy i นะฮะ คันนี้สิบปีแล้วนะครับผม ดูเลขไมล์ครับผม นี่ฮะ เจ็ดร้อยสามสิบสอง โลเท่านั้นเองนะครับผม อืม เป็นไง สิบปีวิ่งไปเจ็ดร้อยกว่าโลนะฮะ รถขับไปเซเว่นอย่างเดียว นะครับ แว้นมานั่นเอง <laughs> เออ เอาไปแทงหวย ไปแทงหวยไป เผื่อถูก ถูกมาแบ่งด้วยนะฮะ <laughs> ขับหรือเข็น <laughs> เออ ขับไปแค่นั้นเอง สนใจติดต่อได้นะครับผม อยากเปลี่ยนไปขับเวฟบ้างแล้ว <laughs> กี่โมงแล้วอ่ะ กี่โมงแล้วเพื่อนๆ มันไม่ดูเวลาไม่ได้ ไม่ได้ใส่นาฬิกามาด้วยวันนี้ สี่โมงยัง ตอนนี้สี่โมงยัง ว่าจะกลับไปนอนแล้วลุกมาอาบน้ำแล้ว stream เดี๋ยวดึกๆเจอกันแล้วกันดีไหม สี่โมงสิบหกแล้วหรอ โอเค ก็ อืม คืนนี้เออเดี๋ยวขึ้นตอนห้าทุ่มแล้วกันเนาะ อืม ไม่ใช่ใช้จนเก้าเก้าเก้าไม่ใช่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  อาบน้ำที่บ้าน ที่ที่ที่พี่พาผมไปเหรอพี่หนึ่งใช่ป่ะ ที่ที่พี่พี่บอกว่าพี่แอบเมียไปป่ะ ที่นั้นป่ะ <laughs> อืมอยากดูคิงแสงครับได้คืนนี้คืนนี้คืนนี้แล้วกันเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามารับชมนะฮะ แล้วกูจบไลฟ์ยังไงล่ะเนี่ย ปิด stream ยังไงอะ <laughs> คืนนี้เจอกันนะจ๊ะ ห้าทุ่ม บ๊ายบาย